สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเนื้อหาในหมวดจิตวิทยาการถ่ายภาพของหลักสูตรถ่ายกับมือว่าด้วยการปรับชุดความคิดให้สอดคล้องต่อการเป็นช่างภาพ หรือเพื่อทำความเข้าใจว่าช่างภาพนั้นคิดอย่างไร หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรระดับสูง และตอนนี้ก็มีชื่อว่าศิลปะการเล่าเรื่องด้วยภาพถ่ายครับ ความสำเร็จในการเล่าเรื่องที่ถือว่าเป็นปลายทางของงานศิลปะนั้น ศิลปินอาจจะทำไปเพื่อความเข้าใจหรือบางทีก็ทำไปเพียงแค่อยากให้รู้สึก แต่ไม่จำเป็นต้องเข้าใจก็ได้ หรืออาจจะทั้งสองอย่าง ซึ่งไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเครื่องมือในการเล่าเรื่องของช่างภาพคือภาพนิ่ง และวิธีการทางเทคนิคต่างๆที่ร่ำเรียนมาจะถูกสรุปออกมาเป็นภาพถ่าย เพื่อบอกเล่าประสบการณ์ในชีวิต ความซาบซึ้ง ความประทับใจ หรือสิ่งที่ได้จากการศึกษาเรียนรู้ คุณเคยรับชมภาพถ่ายจากที่ไหนสักแห่งแล้วยังคงรู้สึกว่าสิ่งที่มีในภาพนั้นมีความหมายยังฝังอยู่ในความทรงจำหรือเปล่าครับ สิ่งนี้คือพลังของภาพถ่ายที่มีอารมณ์และเล่าเรื่องได้ ซึ่งผมจะได้อธิบายให้คุณทราบว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยผมจะให้คุณพิจารณาตัวอย่างของภาพกราฟิกนี้ด้านซ้ายนะครับ หมายถึงตัวผมที่พยายามจะเล่าเรื่องต่างๆออกมาเป็นภาพถ่าย โดยที่เรื่องที่จะเล่านั้นเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับการเตรียมตัวของเจ้าสาวในห้องแต่งตัว โดยที่เส้นระหว่างลูกศรก่อนที่จะเผยแพร่ไปสู่ผู้รับชมภาพ จะเป็นการคิดวิธีการเล่าเรื่องแล้วก็เทคนิคที่ผมเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นแสงสีหรือการจัดวางในภาพที่ทำให้ภาพโดยรวมทั้งหมดนั้นนะครับ เป็นความเข้าใจที่ตรงกันว่าเมื่อมีคนมารับชมภาพนี้แล้วเนี่ยผู้รับชมภาพจะเข้าใจสิ่งที่ผมนำเสนอหรือไม่ว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ในภาพและได้สนใจในจุดที่ผมต้องการให้มองหรือไม่ ถ้าผมครอบทับกราฟิกนี้ทั้งหมดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วระบุว่ากรอบทั้งหมดเนี่ยคืองานศิลปะ สิ่งที่จะทำให้ผมเล่าเรื่องได้ประสบความสำเร็จเป็นเรื่องของศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุและผล เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้และเป็นวิทยาศาสตร์ ผมต้องศึกษาจิตวิทยาของคนส่วนใหญ่ว่า เขาจะตอบสนองพวกเทคนิคต่างๆ พวกสีพวกรายละเอียด เขาเห็นแล้วจะรู้สึกอย่างไร ซึ่งมันก็ต้องมีบ้างนะครับที่คนบางกลุ่มอาจจะไม่ตอบสนองแบบนั้น แต่ผมอยากให้คุณสังเกตดูว่าศิลปะเนี่ยจะถูกขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์ภายในนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาที่คุณเรียนเทคนิคต่างๆ พวกการจัดองค์ประกอบ พวกการศึกษาเครื่องมือแต่งภาพ ผมอยากให้คุณนึกถึงภาพรวมเอาไว้ด้วยว่าจุดมุ่งหมายสุดท้ายของการศึกษานั้น คุณทำไปเพื่ออะไรนะครับ ภาพมันถูกถ่ายเพื่อให้ใครบางคนได้รับชม กลุ่มเป้าหมายเป็นใคร และอยากให้พวกเขาเข้าใจอย่างไร ไม่ใช่ว่าถ่ายออกมาสวยมาก แต่ว่าไม่มีอารมณ์อยู่ในนั้น เพราะว่าภาพที่สวยแต่ปราศจากอารมณ์ ถึงจะน่าสนใจแต่มันก็จะถูกลืมได้ง่ายเช่นเดียวกัน วิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่คอยขับเคลื่อนงานศิลปะอยู่เสมอนะครับ สิ่งนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งระดับโลกในอดีตหลายคนเนี่ยถึงทำงานศิลปะอย่างงานดนตรีหรือว่างานวาดภาพหรืองานอื่นๆได้ดีด้วยเพราะว่าทั้งสองอย่างนี้ไม่เคยแยกออกจากกันเหมือนการเรียนการสอนในปัจจุบันที่เราแยกเด็กวิทย์กับเด็กศิลป์เนาะนะครับซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกไปก่อนนะครับก่อนจะเข้าใจ หลังจากนั้นจึงค่อยหาเหตุผลมาอธิบายมันอีกที เอาละก่อนที่จะนอกเรื่องไปไกลผมจะโฟกัสวิธีการที่ละเอียดกว่านี้อีกสักนิดนะครับวิธีการที่ผมใช้เล่าเรื่องก็คล้ายๆกับงานเขียนเลยนั่นก็คือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเพียงแต่ว่าภาพนิ่งนั้นมีข้อจำกัดที่ผมไม่อาจบอกเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดได้ภายในภาพเดียว มันไม่เหมือนกับภาพยนตร์ที่มีเฟรมจำนวนมากคอยอธิบายสิ่งต่างๆในเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบนะครับถ้าไม่ได้นำเสนอแบบภาพถ่ายอัลบั้มภาพถ่ายหนึ่งใบมันก็จะเป็นการเล่าเรื่องแบบช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเป็นโมเมนต์หนึ่งเท่านั้นนะครับแต่วิธีการก็จะไม่ต่างกันมาก ผมจะแบ่งการเล่าเรื่องออกเป็นสองอย่างก็คือการเล่าเรื่องปลายปิดกับปลายเปิดนะครับอันแรกคือการเล่าเรื่องแบบปลายเปิดก่อนก็แล้วกันการเล่าเรื่องในลักษณะปลายเปิดทำให้ผู้รับชมภาพเนี่ยได้ใช้จินตนาการแล้วก็มีการตอบโต้กับภาพมากกว่าการที่จะเดินดูแล้วก็เข้าใจตามเฉยๆนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นกับความรู้สึกด้วยสิ่งที่เป็นนามธรรมเช่นทิศทางนอกเหนือจากเฟรมภาพผู้ที่รับชมเนี่ยเขาก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับภาพต่อไปว่าภาพนี้จะทำให้เขาคิดต่อไปได้อย่างไรหรือเช่นเห็นเพียงบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะทำให้ผู้รับชมคนอื่นคิดไม่เหมือนกับพวกเขาก็ได้นะครับการถ่ายภาพแบบทิ้งปริศนาแบบนี้ไว้สองแง่สองง่ามบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ต้องพึงระวังเช่นเดียวกัน ส่วนแบบที่สองนะครับจะเป็นการเล่าเรื่องแบบปลายปิดนะครับการเล่าเรื่องลักษณะนี้มีความครบถ้วนบริบูรณ์ในภาพละมันบอกได้หมดว่าภาพนั้นสื่อถึงอะไรถึงใครต้องการนำเสนออะไรทั้งอารมณ์แล้วก็สถานที่นะครับมันแตกต่างกันแค่นี้แหละ ถึงตรงนี้คุณก็คงพอจะทราบคร่าวๆแล้วนะครับว่าภาพถ่ายหนึ่งภาพนั้นมีกระบวนการคิดและที่มาอย่างไร จักรวาลของระบบการถ่ายภาพที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั้นแตกแขนงออกไปเป็นอะไรได้บ้างนะครับซึ่งมันก็คือเรื่องเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละถ้าคุณถ่ายภาพแบบมีคนมาว่าจ้างคุณคุณก็ต้องทำให้พวกเขาพอใจด้วยวิธีการต่างๆคุณจะไม่ได้สนคนอื่นหรอกคุณจะสนว่าลูกค้าของคุณพอใจไหมนั่นคือกลุ่มเป้าหมายไงนะครับถ้าคุณสื่อสารได้ดีนะครับคุณก็ได้เงิน หรือถ้าคุณไปแข่งถ่ายภาพประกวดเนี่ยแล้วคุณเอะใจสักนิดว่ากรรมการนั้น มีใครชอบภาพลักษณะใดนะครับคุณก็ไปศึกษาเขานะครับแล้วคุณถ่ายภาพถ้าถูกใจคณะกรรมการทั้งหมดได้โดยส่วนใหญ่คุณก็มีโอกาสที่จะได้รางวัลไงสังเกตนะครับว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างกันเลย ก่อนจะจบนะผมจะขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าไม่มีทางเลยที่ผู้รับชมทุกคนจะเข้าใจความหมายทั้งหมดในภาพถ่ายของคุณนะครับไม่ว่าจะด้วยประสบการณ์ความทรงจำเชื้อชาติศาสนาประเพณีที่แตกต่างของพวกเขามันเหมือนกับการขายขยะที่ไม่น่าจะมีใครอยากได้เว้นเสียแต่ว่าคุณขายให้กับคนรับซื้อขยะนะครับดังนั้นคิดอยู่เสมอว่ากลุ่มเป้าหมายคือใครแล้วก็ใช้วิธีการหลักการให้ประสบความสำเร็จก็พอแล้ว สำหรับคนที่สนใจหลักสูตรเราก็ยังคงติดต่อเข้ามาได้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆผมจะเริ่มวางมือจากการถ่ายภาพบ้างแล้วนะครับเอาละผมก็ขอให้พวกคุณโชคดีนะครับ